นะพี่น้อง ใส่ข้าว สิแล้วเด้อพี่น้อง อืม เนาะ นะพี่น้อง ใส่ข้าว สิแล้วเด้อพี่น้อง อืม เนาะ มื้ออื่นพี่น้องน่าสิ ได้อยู่มื้ออื่นมุง เนาะ
เออได้อยู่คันเราไปเอาเองก็ได้ที่กัน ไทยเป็นเอารถไถไปเอาเลยบอก
เอาคือ มาหรือไปบัดนี้
มา
มา
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยเบิ่งฮะ ปอโท โอ้มานใช่ปะ บ่ คือมานใช่มั้นี่
เฮ้ยจำได้ที่ซื้อ
เออโอ้ยสามีอยู่ชื่อกี่คุยบ่นี่ว่าได้ได้นี่แต่เก่าได้หลายกูนี่ดีว่าแต่เก่าบ่ได้เลย
แต่ก็เราไปหากันได้กว่านี้แน่
บ่เดี๋ยวว่าเอาตัวไปหามาเที่ยวบ่ได้พอแกง
อันนั้นมันเห็ดปวกลูก
เฮ็ด นี่เฮ็ดปวกตาบเลยเนาะ
โดย
อืม เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย มีเบิดเท่านี้ติ
โดย
จะว่ามีเฮ็ดให้ง่ายแกงให้สร้างกินสร้างเบื่อว่าสร้างเทือนบ่ได้เด้
เห็ดมันยังไม่ได้เห็ดด้วยนี่นะ
บ่เฮ็ด เฮ็ดหน้ามอง เนาะเออ ใช้ไปจักคนน่ะ
ไปสามคน
เข้าไป
สายน้องผ่อนข้ามแน่แต่ก็น้องมวยเด้
โอ้
แรงให้น้อง
เฮ็ดเฮ็ดได้กินบัดนี้ อ่ะ
แกง
ของไผนี่ตัวนี้นะ
ของน้องมวย
ของน้องมวยบ่นี่นะ
แม่นนี่
อ่าตัวน้องมวยตัวนี้ พี่น้องเอ้ย
จีนแรงเนี่ยก็แต่แหก็ยังเนี่ยกล้อง เออ
Mau yang mobil
ให้ตะบอ
หลายเติบ
อืม
เอาคนโฮมกันบ่หรือว่าแบบใดนี่
ไปเลย
อ่า เฮ็ดนี่สิเอาแกงร่วมกันบ่หรือว่าแยกบ้านแยก
ร่วมกัน
รวมกัน โอ
เลย้
<laughs> รวมกัน
คือ คือได้เติมเนาะ
ไหนมึงไม่ไม้นั่นไหน
เออ
ไหนไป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 เลยเออ
นี่อะไรปลอกช้าง
เมื่อยบ่
ไม่อะ
กินน้ำเย็นบ่
กินเลย
เฮ้ยไปเอาไปรถลุงนู่นน่ะ
เห็นไหม
เออ
มาแล้ว
เออ
ลุงไม่กินข้าว
เฮ้ยเป็นหยังบัดนี่นี่ข้าว ข้าวแลงหรือข้าวเช้านี่ข้าวเที่ยง
เขาแล้ว
ข้าวแลง อ่ะเท่านั้นคือยังหนึ่งอยู่ เออก็เท่าหนึ่งเท่านี้กิน เออเอาเอากินก็กินแหละกินด้วย
มาแม่กินข้าว
เออ ข้าวกับหยังแน่เนี่ย
อืม
แกงหน่อไม้แต่เว้นพู
โดย
ตำพริกแต่เมื่อวาน
โดยสบายดี
เออแม่นบ่ แฮน้องหมวยเด้อสบายดีเด้อเด้อโอ้เจ้าได้เฮ็ดหลายเนาะ
สบายดี
เอ้อน้องหมวยพี่น้องเว้ยมาถ่ายเฮ็ดเมื่อยหิวข้าวที่เพิ่นเนาะ อืม เบิ่งกล้องลุงหนวดพี่เจ้านะเออ อืม
เปรียบจ่าเลยอัตใจ
สิถ่ากินแกงเฮ็ดบ่ไหวเนาะเพื่อได้แกง พอดีน้องหมวยพี่น้องเพิ่นกลับไปหาเฮ็ดมาไปกับกึกับน้องพรพรคำ
มือนมืออื่นก็ได้กินและมัน
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดฮีดมื้อ
เฮ็ดฮีด
โดย
ฮีดยังน่ะ
กินข้าวไหม
โอ้อันเขาไม่ที่ว่าพ่อเจ้าไปเอามาอื้ออื่นบ่
โดย
เออ
ภาษาทางน้องถ้าเฮ็ดฮีดนี่เพิ่นบ่ให้เอิ้นได้บ่ตึกเด้
ฮะ
บะเฮือนทางน้องเองแต่ทางลุงไว้จังใดก็ได้
โอ้ ถึงว่าอันนั้นหนวดจักสิว่าจังได๋แล้วบัดนี้เอิ้นเนี่ยเนาะ
แกกรอ
ฮะ
แกกรอ
กระไดเกราะ
แกกรอ
โอ้ย
แกกรอ
นะว่าจะเอิ้นก็เอิ้นโดดหนวดบ่ฮู้นำดอก อืม เออหนึ่งเข่าเนาะ
ก็จ้าดองคือจนตาย รู้นะว่าตา
กินโดดน้องให้กินเลยกินเลย จำเจียวทางน่ะ ถ้าแกงเฮ็ดบ่ไหวดอกเนาะ เพื่อจะได้แกง เพื่อเพื่อแกงให้สร้างกิน อืม น้องหมวยนอนพี่บ่มื้อนี้
เราไปนอนสามคืน
นอนสามคืน อ๋อ
เฮ้ย
นอนสามคืนเดี๋ยว อันมีจุดประสงค์ในนอนสามคืนนี่ถามนี่
อันเด้ก็มาเล่นน้ำโดนบ่ได้มาเล่น
อืม
นึ่งข้าวซอยเนี่ย
หนึ่งข้าวซอยมื้ออื่นซอยกันติแต่เช้าได้บ่มื้ออื่นนี่ ลุงหนวดสิมาทันกินอยู่บ่นี่ ให้ลุงหนวดกินน้ำอยู่บ่
ทันลุงทัน
ให้ว่า
นี่เด้หนึ่งมันเด้
เออ มันนี่บ่
แกเอาอันนั้นมันแล้วก็นึ่งเอาไว้แล้วก็
โอ้ย
นึ่งเอาไว้อันนั้นเด้
ลุงหนวดกินผู้เดียวก็บ่อิ่ม
วะ
ลุงหนวดกินผู้เดียวก็บ่อิ่ม อืมเนาะ นี่อ่า หนึ่งข้าวพลอยเจ้าจะไปห่อยแบบซี่ไหม พลอยเจ้าจะไปห่อยแบบซี่ไหมเจ้าต้องไว้แบบบางใดมองหนึ่งเพราะว่าเฮา ของที่เฮากวาดเฮาอย่างแหละเฮาต้องเอาไว้พื้นเอาไว้แบบซี่หมองที่ว่าบ่ต้องไว้ขึ้น ใกล้หมองกับข้าวกับน้ำ เอาไว้ทางพีเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออ แนะนำเด้อ เออเพราะว่าเฮากวาดนั่นกวาดนี่แล้วเฮาไปปะไว้ คูกับ หมองที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดอยู่กินน่ะมันบ่สะอาด อ่า เข้าใจเนาะ
โดย
อ่า ให้น้องผมกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเว้ย หิวข้าว ตาเหลือกไปเลย เออทางนี้ก็ หิวข้าวแต่ว่าอายบ่
โดย
เออบ่อายก็ได้อายยังลุงหนวดน่ะ
ไอ้ก็
เอออายกล้องบ่ ไปอายไหม ลุงหนวดเปิดอาย อืม
ก็หมาก็จะยาม
อืม ฮะ เฮ้ย วันหาคุณกับปูนี่หาเฮ็ด
เลย
เออ
มื้ออื่นกินข้าวไหม้ดอก
เพื่อนเจ้าก็กินบ่ ได้หยังกิน
กินเห็นมีตู้นี่
ทางเพื่อนนี่เลย
เห็นนั่นบ่มีผี
หมุยผี
เลย
เฮ็ดไปซั่นแค่ตอนน่ะ
ไม่ใช่
เฮือนน่ะ
เฮือนหั่น
ตอนนั้นคือจะว่าพิษผี
ผิดผีใช่ทางแม่เพิ่นแบบก็จะถืออีหยังบ่ฮู้
เออผีคนละผี
แต่ว่าละ เลย
เอออันนึงผีอันคนละนั่นกันเนาะอันนั้นผีที่ว่าแม่แม่เพิ่นรับมาต่างหากเนาะ
ผีทาง ผีคนลาวมันก็ อันนั้นก็ผีทางพ่อเพิ่นเด้ผี
อืม
ผีคนลาวมันก็จะคือกันกับทางลุงเด้
อืมอืม
ทางประตูเพิ่นถือกับผีคนละถึง มันก็ต่างกัน
อ๋อ แซ่บบ่ อืมมาจ่ายมา สามพัน
เฮ้ยกูต้อง
<laughs> เออ เห็นว่ามาหามาหาเฮ็ดเมื่อยๆก็ได้ ให้มัน อืม
ขอบใจได้หลายลูก
เปลี่ยนเป็นเงินก็ได้สามพัน
<laughs>
<laughs> เออนะ
เป็นเงินได้เป็นเงินก็แต่ว่าบ่มีเงินจักกีบเลย
มื้อเช้านี่ไปไปไปซื้อห้ำบ่
ซื้อหามไปทางน้องเพิ่นทางน้องเพิ่นชวนไป
ขับรถบ่เป็นติ อืมซื้อมาจากโล
ก็ซื้อสามสิบพัน
สามสิบพันสิกินได้จักเทื่อนี่
บ่ฮู้นำล่ะ
อืม ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
โดยสบายดีเด้อ
เบิดสุขุสุคนเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ
แต่เช้าหั่นทางน้องไปหูดเขา
ทางอเมริกา เช้าพุ่นนะ
โดย หูดเขาอยู่ไห้ มากินข้าวแล้วก็ออกไป ซื้อห้ามหัน
อื
มาได้ซื้อห้ามไปหาเห็ด
ม
มันไหนก็
ฮะของพรคำได้ได้หลายบ่เฮ็ดน่ะ ฮะ ได้จะว่าบ่บ่ซ้ำของน้องหมวยจัก บ่
สบายดี
เลย เห็นน้องหมวยคือ ได้หลายเติบของพรคำบ่พอเก่งบ่ แต่เก่าขึ้นมาแท้พรคำหาเฮ็ดบ่ เดี๋ยวนี้จิ๋วตก
อาก็ก็เอาไว้น่าช่วยกว่าโอ้ยเราไปมีแต่เราอยากเต้นเพลง
เออฮะ
ฮะ
ฟังเพลงเต้นเปิดเพลงไปนำ
บ่ลุง
หาเฮ็ดไปนำผมพอมันก็บ่ได้เด้อ
แม่น
เออ หากแต่เก่าพรคำหากินมานเด้ เดี๋ยวนี้จิ๋วตกบ่
โน่นล่ะ
เออ
แล้วว่าคอยไปนะมักแต่อยากเต้นแล้วว่า
ป้าเตะ มีแต่อยากเต้นติ อืม
อยู่ไหมไม่ไปครับว่า
ว่า
ไปซื้อในเรื่องเนี่ยมันบ่เห็น
ได้จักดอกเอา
<laughs> บ่ได้นับ
พอกินนี่บ่ได้พอกินพอแกงนี่บ่ บ่พอเลยฟังเบิ่งนี่เบิ่งอันบาดหัวนี่ อืม
บ่
บ่ซ้ำกึเนาะกึเก่งมื้อนี่เออเว้ย
อะไร
เบิ่งหน้าคนหากินบานมื้อนี่ อืมแต่เก่ามีแต่น้องปันให้ เออมื้อนี้เพิ่นหมานขี้คุยขนาดพี่น้องเอ้ย
คุยได้ไหมลุงเขาก็เมื่อยคือกันเนาะ
เออ เออเนาะ อันนี้บ่หมานมื้อนี้ อืม
ก็ละลืมนะ
เนาะ อ่า
ประมาณได้ปานเลยเหี่ยวอะไรเหี่ยวลง
เอาใส่ว่าลุงจะกลับบ้านมาเลย
ตอนแรกลุงหนวดว่าสิกลับมานี่
อ๋อ
พอดีทาง เมียลุงหนวดโทรบอกว่า ใครแน่แล้ว แล้วว่า
ทางน้องคนผู้น้อยหั่น
แม่น
เราเป็นไง
อ่าเป็นไข้แล้วฮะ
อ๋อ
แบบว่า ติดจากแม่เพิ่นนั่นแหละทวิตแม่เพิ่นเป็น แม่เพิ่นเป็นแล้วก็ไปหาหมอมาแล้วก็แม่เพิ่นก็เซาพอแม่เซาแล้วก็ลูกต่อ
อ๋อ ทางเอื้ออยู่เฮือนสองคนลูก
แม่น
ก็สิพอแห้งเติบ
ปานตยาเสะเลย
อืมก็เลย อ้าวอ้าวลูกคุณย่ามาพี่ พอดี โทรบอกว่าไข้ในแล้วว่ะ
อ๋อ
ก็เลย บอกหนวดว่า บ่มากะยาว่าถ้า ถ้าว่าลุงหนวดเมื่อน่ะยันเพิ่นว่ามันมันสิเสียเวลาหลายมื้อ ยันว่าทางสร้างเพิ่นถ่าแนวมุง ก็เลย ซื้อแนวมุงแนวหยังมาก่อนลุงหนวดจังสิเมื่อถ้าว่ามันบ่ไข้ก็
โดยดีแล้วลุงเอ้ยไข้แน่ให้หายไวเด้อ
เด้อ <laughs> คันน้องถ้าว่าลุงหนวดบ่ไข้ลุงหนวดก็ ถ้าว่าเพิ่นโทรมากลางคืนหรือว่ามื้อแลงนี่ลุงหนวดก็แม่นได้เมื่อเลยแหละ
อ๋อ
ก็ค่ำดึกลุงหนวดก็ได้ได้เมื่อแหละเพราะว่า เอ่อมื้อเช้านี่มันออกแล้ว ออกจากโรงหมอนะ มาแต่คืนนี้เด้
อ๋อ แล้วมันถ่ายขับรถไปส่งเออค่ะ
เป็น น้องเขย
อ๋อ
น้องเขยขับไปส่ง มื้อน กินข้าวใหม่เด้
โดย
เห็นน้องพันธุ์มันชวนอยู่มากินอีกอะ ชวนมากินมากินข้าวใหม่เพิ่น
ก็มีอีหยังก็มีไก่ก็ขาทอดไก่หั่น
ไก่อีกตัว
ประมาณสี่โตห้าโตนะ
ตัวหาตัว อืม กินแต่คนในเฮือนตัวเองนี่บ่หรือว่า หรือว่าแบบ มี ชาวบ้านมากินหรือว่าแบบใด
อิงตา
อิงตาม
โดยอีตามทางประตูเพิ่น ถ้าเพิ่นอยากหาบางทีก็บ่ได้หาดอก
เออ เพราะว่าคืออยู่แถบเซโปนน่ะเพิ่นสิมีแบบว่า ไปกินเฮือนนั่นไปกินเฮือนนี่นะแม่นบ่แบบเดียวกันบ่
บางทีก็ คือการลืมเลยลุงเอ้ย
ลืม
โดย
โอ้ ตายแล้วบาดนี้ลงท้ายมาคำว่าลืมกึ
เอาไอ้ยากี้
บ่ได้แต่ละปีเฮ็ดกูปีบ่แม่นติ
อัน จ่าเราจะไปเอ็ดกล้วยเถอะจ้าฮะ
อ่ามานั่งพี่มานั่งเว้าพี่มาอย่าบอกกันเชียว
ต้นพืช เอ่อ
อืม
ลัง
ครับอยู่แถบเซโปนน่ะเพิ่นสิ แบบว่าคล้ายๆแบบ คือบุญบ้านบ้านเป็นบุญเป็นหยังนะแบบว่า อ่าสมมุติว่า เพิ่นสิเป็น มีขางัวขากล้วยตุ้มโฮมกันนี่เด้
อ๋อป่านนั้นพุ่นลุง
แม่น
บ่พอได้ไกล
ครับ ผู้ใดบ่มีก็แล้วแต่แต่ขึ้นกับคนมีบ่มีนั่นแหละก็บ่ได้แม่นว่าซุคนดอกผู้มีก็เฮ็ดผู้บ่มีก็ ก็เฮ็ดแบบว่าตามฮีตตามคอง ผู้ใดบ่มี
อันนี้แบบก็จะเอาแบบผู้ใหญ่กินเหล้าซื่อ
แม่นแม่นแม่น จั่งซั้นแหละ
แม่นว่าอันนั้น ส่วนหลายบ่เคยเห็นทางประตูเพิ่นแบบเอาหมูเอานั้นมีแต่ไก่หาโตแทนหมู
เออ
ตลอด
ก็ ก็ดีเนาะก็บ่ได้สิ้นเปลืองเนาะ มีแต่เหล้าขาวเมืองคง
โดย
อืม
ส่วนหลายแบบผู้ใหญ่ก็จะบ่มักกินเบียร์ดอกลูกมีแต่กินเหล้า
อืมแม่นอยู่ แถบนี้น่ะกินเพิ่นกินเหล้าขาวสูบยกสูบยากอกยาใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย
กินยาเพิ่นสูบเพิ่นนี่โอ้ คันได้ว่าเพิ่นย่างก่อนนี่สามกิโลนี่เฮาไปนำหลังนี่ยังถูกกินจนอยากล้มบ่
เหล้า
เออ เป็นกินยาที่แบบว่า เพิ่นปลูกเนาะ
โดย
ยาปลูกเอาเออธรรมชาติเพิ่นเอิ้นยาคอกบ่
แบบทางแม่ทูทางแม่ตูเพิ่นปลูกอันปีกายนี่ก็จนใบบักใหญ่
เออนั่นแหละ ใบใหญ่ๆแหละ เคยสูบอยู่บ่
เคยได้เคี้ยว
เอ้ยจะน่ะมันจะแช่
เคยแต่เคี้ยว
แม่น
เคี้ยวนี่เคยเนาะของแนวอันเคี้ยวหมากเนาะ
โดย
บ่เมาบ่
เมาอยู่บางทีก็จนอยากหัก
<laughs>
ใส่หลายใส่ประมาณสองสามเส้นก็ยังอยากหักเลยเมา
อืม จะคือจะคืออยากชี้จ้ะ
แบบอันโดนๆเขาก็ยาก
อืม
นั่น ถ้าไปแบบ
ผู้เฒ่าเพิ่นคำยาบ่ปลุกเพิ่นว่าสีบ่แซ่บแม่นบ่
เลย
อืม เออคือเคยเมายาสูบติ พรคำนี่จ้ะ
โอ้ บ่เคย
เคี้ยวบ่ เคี่ยวอยู่บ่
บ่เคยเคี้ยว
บ่เคยเคี่ยว
เอ้ยเขียวมือนานแล้ว
เคี้ยว
น่ะ
เกี่ยวกับอะไรใส่ยา
อ่า
เคี้ยวลิ้น
แน่
ตอนตอนแรกๆน้องก็แบบพันน่ะลุงเคี้ยวลิ้นซื่อๆเด้อ
ไว้ เออนั่นแหละจะเคี่ยวลิ้นนั่นแหละทวิตก็ได้
เคี้ยวเคี้ยวลิ้นนำไปโตเพิ่นแบบบ่ใส่ยาเคี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปนั้นติด
นั่น ติดเลยบาดนี้
แม่น
อืมบาดนี้เห็นคนถือ กระตาขมากย่างกายนี่ก็บ่ได้ติ
บ่ถ้าบ่แม่นแบบทางแม่เพิ่นนะสาวไม่โตแล้วบ่พอ
เออ
ก็บ่
ซุมื้อนี้เคี่ยวมื้อนี้จะคำอ่ะถามแน่
บ่ฮู้
แข่งว่าหลายคำเนาะ เช้าเย็นแลงเที่ยง
แล้วเที่ยวตลาดใช่ไหม
บ่
นี่
ได้เลยตลาดตั้งในอุจจา
โอ้ ยจะบอกตั้งไหนคือที่ตัว
มึงกาเฮีย
อืมเที่ยงกันแล้วเพิ่น
มือมื้อนี้คือว่ามักเดียวชื่อเขียว
หมากเดียว
เขียวเด้อลุง
หากหมากเดียวมื้อนี้ถ้าได้คำเพื่อเพื่อคำนี่เจ้าก็ต้องเคี่ยวเพื่อนอนอีก
บ่
อืม
ตอนนอนบ่เคี้ยวหยัง
เออ
แบบเราจะไปนั่นไปนี่เมาเด้อลุง
เมาบ่
แม่น แบบใจเต้นตึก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 อยากหาหัวก็วิน
อืม <laughs>
ตาก็ลายเมา เพื่อก็ออกมาหลายๆมัน
กล้องว่า
เออตาแดงก็คึกเลยเนาะ
แม่น
อืม
เบิ่งก็มีแต่อยากให้แล้วเด้เมายาเมื่อย
บ่
โอ้ยเมายาดูเว้ยบ่คือเมา
เอ
นอน
กู
อ
อร่อย
เมาอยู่ โม่เมายาสูบนี่ ลุงหนวดก็เคย อันยาอันเคี่ยวเคี่ยวหมากนี่แหละ อ่าตอนยังน้อยขี้ดื้อ เห็น มีตู้เฒ่าในเฮือนแล้วแล้วเอามาสีเขียวแล้ว
อ๋อ
ลุงหนวดก็แล้ว ห้ามสูบ โอ้ย มื้อนั้นน่ะบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ <laughs>
เมายาเลย
เมายาสูบมันบ่ได้คือเมาเหล้าเมาเบียร์พี่น้อง มันเมาแบบ อยู่ยากเนาะคือเนาะ
แม่นแบบในใจก็เต้นตึกตึกตึกก็เมื่อยคือเมื่อยลงเมื่อยลงจนเฮ็ดหยังก็บ่ถึกเลยนะมือกับตานี่เมินก็บ่ขึ้น
แม่น มันมัน มันบอกอาการบ่ถึงแต่ว่ามันเป็นสั่นๆลอยๆเนาะ
แม่น โดย
น่ะกันจอใหม่ๆได้แต่ลายยอม
อืม เมายาสูบนี่ เฮาเมาเหล้าเมาเบียร์นี่ ถ้าว่าเมา เมานี่มันหลายหลายรูปแบบเนาะเมาแบบม่วนก็มี ถ้าว่าเมาแบบ เอ่อ อีหลีก็นอนหลับ เจ็บเลยเมาบ่ฮู้ทีบ อะไรมันแต่เมายาสูบนี่ มันบ่แม่นแนวนั้นเด้
นอนบ่หลับ
ตีนขี้มันอยากฮากโลดเนาะ
แม่นลุง
<laughs>
เมื่อยจนว่าสั่นหมด
เมื่อยในรอยสั้นๆน่ะก็มีแต่อยากหาอย่างเดียว
แม่น แม่น
อืม
บ่มีโรคแก่เลยครับ
อืม
เคยเมา
หนึ่งข่าวแล้วว่าอันวันคำ
เลยแล้ว
หนึ่งเดียวแล้ว
ไม่สาวเพิ่นชวนตำข้าวอยู่
โดยทางแม่คน
เออใครจำเขา เดี๋ยวนี้บ่ อ่าไปชอตัดภาพมาอีกทีตำเข่าบาดเลย อืม เขาเมาว่านี่ เข่ายังนี่
เขาไหม
เขาไม่ เอาโมเมนเขาไม่ก็เขาเมานี่โมเมนบ่
แต่สมังมาให้ เอาให้ได้
แนวก็แต่ก็เราเนี่ยแป้งแล้วไปทำตรง
ทำถึงหน้าจอสับก็ได้
ไปลำพัง
เออ
คือไปคืออาแชงอันอาแชงเต
ตำเขาไม่เป็นคือเพิ่นเรา เขายังเขาอ่อนว่าเป็นขี้แมวเพิ่นว่านะ
เอาก็จะแค่จะไปแต่กูมัวโจยไว้เอ้ย
นี่ก็ได้ แต่ นี่ก็ปะตระตอก็คืออัตตะ
โอ้
นี่
เอา
เร็ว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 
เอาเอา
แต่
เฮ็ดผ่าน
เจาะยงจะกับยาเจาะอะไร
อืม
อาจะยัง
อืม
ได้เพื่อนอาราบิดจางกูนายดูรู้มันนี่ก็
ไปแล้วไป
อืม เอ้ามือสวดนำ โอ้ตำมือกันมาแฮงเนาะ อืม ไผเป็นคนพัดบัดนี้ คือบ่ ไผไผเป็นคนพัดแม่นพัดเก่ง พรคำหรือว่า น้องพันธุ์ น้องพันธุ์บ่คือดอกน้องพันธุ์นี่ คนเตี้ยๆนี่ คือมันสูง <laughs> เมื่อยอีกแล้วคือว่าติ เออ อืมเป็นเพื่อนเย็นๆพี่น้องเอ้ย ไวดีเนาะตามแต่หึงได้บ่นี่
เลย
อืม เปลี่ยนข้างนั้นข้างนี้ไป
เอามาไว้
มีส่ำนี้บ่หรือว่ามีอีก
หมดฉันเลย
บ่ส่ำนี้
เลย
เอาอะไรสิพอนี่กินซะ
จะเจ้าเห็ดเขาใหม่สิ มาเห็ด
เออ เป็นหนึ่งอีกบ่หรือว่าเฮ็ดข้าวเหมาบ่เอาเอาเอาถามอีกชัดอีกบัดหนึ่ง
นึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็ไปให้ ทางทางบ้านนี่
เออ
เอ้ยน้องกันจะต้อง บ่รัก
เอาลุ
บ่ฮอดก็จะเอารัก
ลุงหนวดลุงหนวด
ทางคือกินก็หมดเลยลูกเอ้ย
เน้อแม่
บ่ได้ไปฮอดไปไหนหรอก
เออ คือว่า ลุงหนวดกินผู้เดียวก็เบิดได้ได้นี่นะ ลุงหนวดสิได้กินนำอยู่บ่นี่
ได้กินรักทำนี่หนึ่ง
หนาว
ส่ำใด
ทำนี่ ทำแคนนี่
โอ้ ทำแขนนี่ว่ะ เฮ็ดมึงยังบ่เข้าใจว่าความหมายทำแขนคือแบบใดอยู่นี่
อ้าวก็ปั้นมันทำแคนนี่
อืม
จอกให้ลูกหัน
เนี่ยกินเทียวแล้วบ่
บ่ เออแพทย์สำนวยไข่เนี่ยคิวไปไข่อยู่นี่เนาะ สำแขนนี่ว่าเจ้าคนเจ้าคนเพศแบบใด อืม
แล้วก็จะปั้นเนี่ยเด้
เอาไว้
บ่
นอนนะเจ้า
เออ เอา
อะไรการที่อากาอม
อากาศก็นึกว่า
อืม
อย่าเตะนะ
ครับ
ให้เตี่ย
เมื่อเช้านี่ไปหูดเช้านี่อันนี้บ่เจ้าว่าไปหูดนะ
โดย
อืมเข้าให้เจ้าเห็นบ่
แล้วจะกามนะวันจะกามจะกามเยอะที่
เขาให้ไม่โต
ของเจ้าได้จะออกเลย
ฮะ
ของเจ้าออกแล้ว
ยัง
มันยังไงเฮ็ดยังไง
ตะวีก็ได้
และตัวนี้นั่นเด้ แล้วบ่จะถึงวะ
อืม
จะกามมาเอามาละ
บ่เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นจะเอาเอาขี้แกบมันไปให้หมู่
เอาเก็บเอาไว้ให้ที่
โอ้ไปให้อัน พี่ตาแห้งกันบ่
เนี่ย
เออ ข้าวอยู่หน้าหนวดสามเดือนยังบ่ได้ไปใกล้หน้าอยู่จักเป็นนี่ได้ เจ้าบ่ได้กินข้าวไหม้ใช่ไหมจ๊ะอืม อืม เหียหลายกว่าได้จักคือนี่
เรา
อืม
จะลื่นนะบ่
ลงไหมลงมาตามมึงดูฮะ ลองดู
อย่า
อืม มาซอยกันซอยกัน
ได้แหละอะไรตามไปเลยนะที่รู้เอ็ดที่รู้
อืม
ลึกเราก็เลย
อืม เขาให้เนาะ
หอมได้ลูก
หอมบ่
อ่านนะ
เออคือข้าวคั่วบ่แม่นคือข้าวเหมาเนาะ คั่วเอานะนี่นะ
แม่น
อืม
เขามันยังบ่ทันสุกคักปานใด
จะจางเลย
แข็งเนาะ มันตำรวจกินก่อนเด้อ
อ้าวเราก็เกณฑ์ที่
บ่ มันก็บ่อ่อน ข้าวแก่ไปจักข้าวแก่ละแห้งไปจักบ่ อืม
เอ้ยก็ก็ยังตะกูอะไรนะ
ข้าวเพราะว่าข้าวข้าวอ่อนนี่มันสิ มันสิบ่บ่แข็ง
โตสุกโตอ่าน
จะตัดไปน่ะ
ตัดตนะทำไม
แต่บ้านตรงหา จริงๆแห้งตักเหลือนเตาปลา
อืม เบิ่งไปเบิ่งมาก็ลายตาเนาะ ลายตามสาก เพิ่นเอิ้นสากหยังนี่นะ
สักต้องเก่า สางร้าน
สากกับขาวกับสากบ้องอันเดียวกันบ่ เพิ่นเอิ้นทางว่าว่านวดเออสากใหญ่วิธีแบบนี้เพิ่นสิเอิ้นสากมองหั้นนะ
โดยลูกนี่แหละสั่งมองตาราง
เนาะ เออ
ถามมอง
อืม
เออ
เอิ้นสากมอง
อะไร
อืม
อ่ะแค่ว่าแค่ว่า
น้องมวยเคยตำบ่น้องมวย เออ เออ บ่น้องมวยเจ้าเคยตำบ่
อยากจะเคยแต่สามคนเราบ่เป็น
บ่เคย เออ เราบ่มีครกจักเรือนเรา เราบ่เคยพี่น้อง เพราะเราจังบ่เข้าตำนำหมู่
นับจะตีนะ
หักถนัดไปถนัด คนละเส้นทางเนาะถนัดทางแบ่ก็กินข้าวพู้แบ่แบ่น้องพันกินข้าวปุ๊บปับปับอยู่ อืมได้โทษแต่งัวแล้ว อืม แบ่อันนี้แบ่พันคำนี่ล่ะเป็นจังไดแบ่ซื้อมาใหม่น่ะ ไปแล้วบ่เฮียแล้วบ่
บ่
เออ อยู่ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะอยู่กันเนาะ
เลย
เออ ซื้อเท่าไหร่นะ
ล้านสี่
อันสี่เมื่อไปถามคืออันสาม
เลย ไปสุด
อืมมือนั้นด้านสามก็คือเนาะ
เลย
เออนี่แหละเพิ่นว่ามันยามสิเอาดีไปขึ้นราคากันได้เลย อิหยังก็ได้ อืม โอ้ยคกขี้ดินอยู่เพิ่นหยุดๆ อืม อ่ะเนาะเดี๋ยวให้ทางนอกเพิ่นตำก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะเราก็จะขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดเอามา สบายดีทั้งป้าลุงเหมือนเด้อ นะ
เลย
โดยโดยโดยเป็นคนงามเนาะ อ่า <laughs> คือจนหน้าแดงคำเครียดเลยพี่น้องเลย เออ <laughs> อ่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีน้องเพิ่นตำข้าวใหม่ มื้ออื่นพี่น้องเนาะอ่ามีเฮ็ดที่เพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นเอิ้นกันเนาะหน่วยกับฮู้เอิ้นบ่เป็นกันพี่น้องเนาะ อ่ะก็มีแต่ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเฮงปังเบิดจะคู่จะคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี